นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 66 โปรโมทอาหารตามสั่งเนียนๆในวังหลวงที่มุมสวนลึกในสวนมีหญิงชราผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ด้วยอารมณ์เงียบสงบเย็นชาแต่รู้ได้ว่ากำลังโกรธมากกับบางสิ่งบางอย่างและกำลังต่อว่าเงามืดที่อยู่หน้าตนเอง ข้าจำได้ว่าข้าเป็นคนช่วยให้ท่านมาอยู่ที่นี้ตรงนี้ได้ แต่ข้าเคยขอว่าไม่ให้ท่านยุ่งกับคนผู้หนึ่งเป็นคนเดียวในวังที่ข้าขอท่าน องค์หญิงงามเลิศคือสิ่งเดียวที่ข้าขอหญิงชราผู้นั้นถ้าใครเห็นจะจำได้ว่าคือชบาพระพี่เลี้ยงคนสนิทขององค์หญิงงามเลิศซึ่งไม่มีใครเชื่อว่าหญิงชราที่อยู่วัดจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมนต์ดำได้ แม่หญิงชบาก็องค์หญิงมาขอให้ข้าทำยาเสน่ห์ให้แม่ทัพเหมราชข้าก็แค่ทำให้เท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอกอีกฝ่ายในเงามืดพูดขึ้น คืออย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าท่านอยากทำให้องค์หญิงเป็นหุ่นเชิดวิชาคุณไสยของท่านแต่ข้าเคยบอกเงื่อนไขข้อเดียวท่านทำสัญญากับข้าไว้แล้วด้วยแม่หญิงชราพูดด้วยเสียงเรียบการทำสัญญาแบบที่แม่หญิงชบาพูดขึ้นมาคือสัญญามนต์ดำหากใครทำผิดสัญญาของจะเข้าตัว แม่หญิงข้าเพียงตามคำขอองค์หญิงเองนะได้ต่อไปข้าจะไม่ยุ่งกับองค์หญิงแล้ว ส่วนที่ทำยาเสน่ห์นั้นพอดีข้าทดลองทำสูตรใหม่เฉยๆเลยไม่ส่งผลกระทบกับองค์หญิงและไม่กระทบถึงแม่ทัพเหมราชด้วยอีกฝ่ายรีบอธิบาย ดีแต่ข้ามีสิ่งที่ต้องการให้ท่านทำเพื่อชดเชยเหตุการณ์ที่เกือบผิดสัญญากับข้าแม่หญิงชบาพูดขึ้นมา สิ่งนั้นคืออะไรข้าทำได้ข้าจะทำให้เงาดำรีบพูดแม่หญิงคนนี้ล้อเล่นไม่ได้เลยพอเข้ามาวังก็จัดการลากเขาออกมาจากส่วนที่มืดที่สุดในวังมาคุยกันตรงนี้วิชาของแม่หญิงชบาก็ไม่อาจดูเบาได้เลย จัดการฆ่าแม่ทัพเมราชะแม่หญิงชบาด้วยน้ำเสียงเย็นชาและราบเรียบ ตัดภาพกลับมายามเช้าที่ร้านอาหารเหมราชณเมืองหลวงมนุษย์เริ่มมีการพูดปากต่อปากทำให้มีชาวบ้านที่อยู่ถัดไปเริ่มมามองร้านอาหารแห่งนี้บ้างแล้ว ชาวบ้านจากบริเวณถัดไปหนึ่งอาหารที่นี้อร่อยไหม ชาวบ้านกออย่าให้พูด ชาวบ้านจากบริเวณถัดไปสองทำไมล่ะ ชาวบ้านกออร่อยนะสิแถวราคาถูกด้วยเพียง10 เหรียญทองเท่านั้นข้าเกือบซื้อไม่ทันหมูปิ้งข้าวเหนียว ชาวบ้านจากบริเวณถัดไปหนึ่งสองพวกเขาต้องได้ลองทานบ้างล่ะปักหลังรอร้านอาหารเหมราชเปิดเลย ตอนนี้สองแม่ลูกคัดเขาและมะลิเป็นคนทำหมูหมักและนึ่งข้าวเหนียวเองโดยมีดอกบัวมาคอยดูอย่างใกล้ชิดก่อนเพราะวันนี้เป็นวันที่สองที่เริ่มทำเมนูนี้ขายมีบางขั้นตอนที่สองแม่ลูกทำอย่างไม่ถูกเธอก็สอนแบบไม่ห่วงวิชาเลยอย่างไงคนทานอาหารร้านของเธอต้องได้ทานอาหารอร่อยเท่านั้น เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมพักก่อนก็ได้นะยังไม่ถึงเวลาดอกบัวบอกสองแม่ลูก ไม่เป็นไรเจ้ากับพวกข้าไหวคัดเขาและมะลิตอบออกมาพร้อมกันเรียกได้ว่าการได้สองแม่ลูกมาช่วยทำอาหารขายนี้ดีมากทั้งสองคนเป็นคนที่อดทนและตั้งใจเรียนรู้ในการทำอาหารมากๆโชคดีของเธอที่ได้สองคนนี้มาช่วยงานที่ร้านดอกบัวคิดในใจ จากนั้นไม่นานเจ้าจุกก็อุ้มน้องไอริสเจ้าหญิงคนสวยและจูงมือน้องเสือออกมาหามารดาที่ห้องครัวท่าทางของน้องเสือเหมือนเพิ่งตื่นขยี้ตาตัวเองด้วยความงัวเงีย แม่ฮับน้องเสือหิวเด็กชายเสือที่งัวเงียได้กลิ่นข้าวเหนียวและหมูปิ้งหิวทันทีสลัดมือจากพี่จุกวิ่งไปกอดขามารดาแน่นแล้วเงยหน้าอ้อนทันที เจ้าแสบตื่นมาก็หิวเลยนะดอกบัวอดไม่ได้จะย่อตัวลงแล้วอุ้มน้องเสือขึ้นมาจะว่าไปลูกชายเธอเริ่มหนักขึ้นแล้วสงสัยน้ำหนักเริ่มขึ้นจากอาหารที่เริ่มอยู่ดีกินดี ก็พี่ท้องร้องว่าหิวหิวนี้ไงฮับจากนั้นเสียงท้องน้องเสือก็ดังลั่นครัวทำให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ในครัวได้ยินอดหัวเราะไม่ได้ ได้แม่รู้แล้ววันนี้กินโจ๊กแล้วกันนะครับดอกบัวบอกลูกชายตัวน้อยเธอเดินไปยังมุมครัวที่ว่างอยู่วางน้องเสือลงแล้วเตรียมวัตถุดิบเพื่อทำโจ๊กหมูสับใส่ไข่ตั้งใจจะทำเผื่อสองแม่ลูกคัดเขาและมะลิด้วยเลย เริ่มจากหมักหมูด้วยสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยปรุงรสด้วยซอสและไข่ขาวส่วนไข่แดงจะเก็บไว้ใส่ตอนโจ๊กเลยทีเดียวหลังหมักเข้ากันเธอก็ปั้นหมูเป็นก้อนแล้วนำไปลวกให้สุกนำขึ้นมาพักไว้รอ โจ๊กใช้ข้าวหอมมะลิไปปั่นให้ละเอียดแล้วไปต้มใส่ซุปคนไปเรื่อยๆจนกว่าโจ๊กจะสุกดีเมื่อโจ๊กสุกดีก็ใส่หมูและไข่ลงตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเธอก็ตักให้น้องเสือสองแม่ลูกและเจ้าจุก ส่วนเธอดูน้องไอริสก่อนระหว่างที่ทุกคนทานข้าวเช้ากันเธอเชื่อว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องถ้าท้องอิ่มก็มีแรงทำงานหลังจากนั้นทุกคนก็ตักคนละ 2-3 ถ้วยกันเลยดีกว่าเธอทำไว้เยอะ หลังเตรียมทุกอย่างเสร็จพร้อมขายข้าวเหนียวหมูปิ้งในยามเช้าถ้าหมดก็ขายอาหารตามสั่งในร้านได้เลยซึ่งเธอสอนสูตรให้คัดเขาและมะลิไว้สามารถทำอาหารตามสั่งง่ายๆได้เช่นผัดกะเพราต้มยำข้าวผัดไข่ข้าวผัดทรงเครื่องและอื่นๆดอกบัวเดินไปเปิดประตูร้านถึงกับสะดุ้งเมื่อเห็นจำนวนคนที่ต่อแถวรอซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นจำนวนมากแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแถวยาวจนไม่เห็นหางแถวเลย ทำไมเปิดช้าพวกข้ารอนานแล้วเสียงลูกค้าหน้าร้านโวยวายที่เห็นดอกบัวเปิดช้ากว่าเมื่อวานไป10 นาทีเพราะทานโจ๊กกันอยู่ในครัว ทางร้านขออภัยเจ้ากะต่อไปจะเปิดให้เร็วกว่านี้ดอกบัวก้มหัวขอโทษเหล่าลูกค้าเพราะเป็นความผิดของร้านเองที่เปิดช้า ไม่เป็นไรแต่ช่วยขายข้าวเหนียวหมูปิ้งสักทีได้ไหมพวกข้ามารอแต่เช้าเมื่อวานไม่ได้หมูปิ้งอย่างไงวันนี้ก็ต้องได้กินเสียงลูกค้าข้างหน้าบอกดอกบัว เชิญเจ้ากะดอกบัวผายมือเชิญลูกค้าเข้าไปจากนั้นทั้งร้านก็วุ่นวายใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงข้าวเหนียวหมูปิ้งก็หมดเกลี้ยงทำเอาลูกค้าบางส่วนที่เพิ่งมาถึงกับเซ็งมาซื้อไม่ทัน ขออภัยเจ้ากะวันนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งหมดแล้วมาซื้อได้วันพรุ่งนี้เจ้ากะคัดเขาก้มหัวขออภัยลูกค้าที่ไม่ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งวันนี้ แต่เรามีขายอาหารตามสั่งต่อนะเจ้ากะใครสนใจนั่งรอที่เก้าอี้และโต๊ะที่จัดเป็นชุดทางนั้นได้เลยเดี๋ยวข้าไปจดรายการอาหารเจ้ากะอาหารตามสั่งที่นี้ก็อร่อยเหมือนกันมะลิรีบโปรโมทรายการอาหารตามสั่งเพื่อขายในมื้อเที่ยงมื้อเย็นด้วย ขายอาหารชนิดอื่นด้วยหรือแล้วอาหารตามสั่งคืออะไรลูกค้าคนหนึ่งได้ยินก็สนใจ